และที่เทศบาลเมืองปัตตานีค่ะได้นำผู้นำศาสนาแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ปรับยุทธศาสตร์ 20 ปีสู่ความมั่นคงยั่งยืนค่ะ ที่เทศบาลเมืองปัตตานีค่ะนำโดยนายนิอันนุวาสุไลมาน นายกเทศมนตรีเมืองปัตตานี พร้อมคณะทำงาน ผู้นำศาสนาในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองปัตตานี ได้เดินทางร่วมกิจกรรมอบรม แลกเปลี่ยนแนวคิดพัฒนาต่อยอดการบริหาร เพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เชิงบริหารเมืองปัตตานี สู่ยุคใหม่ที่สอดคล้องกับยุคปัจจุบันค่ะ โดยเริ่มต้นเดินทางแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ที่มัสยิดแก้วนิมิตรในจังหวัดปทุมธานีค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ คณะได้เดินทางไปยังอาคารรัฐสภาค่ะเพื่อเยี่ยมชมรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลก และศึกษาการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในรัฐสภาค่ะ
นอกจากนี้คณะยังคงเดินทางต่อไปยังพระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้ว เพื่อเรียนรู้ประวัติความเป็นมาความวิจิตรงดงามของพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นแหล่งหลอมรวมของสถาปัตยกรรมของหลายชนชาติ ทั้งจีน พุทธ มุสลิม และคริสต์ จากนั้นคณะเดินทางต่อไปยังมัสยิดจักรพงษ์ชุมชนตรอกสุเหร่าย่านบางลำพู เพื่อเยี่ยมชมและแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์ โดยชุมชนจักรพงษ์ได้ยึดแนวทางของอิสลามในทุกด้าน และอยู่ร่วมกับชุมชนโดยรอบได้อย่างไม่มีปัญหา ยังคงรักษาอัตลักษณ์พหุวัฒนธรรมศาสนาจนถึงทุกวันนี้
ด้านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองปัตตานีค่ะก็ได้กล่าวนะคะว่าได้เลือกมัสยิดจักรพงษ์แห่งนี้เป็นต้นแบบ เพื่อนำไปสู่การต่อยอดพัฒนาศักยภาพในพื้นที่เป็นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีขับเคลื่อนการพัฒนาให้ยั่งยืน สอดคล้องพหุวัฒนธรรม อนุรักษ์วัฒนธรรมและศาสนาสืบต่อไปค่ะ